เฮ้ยพี่ ใช่พี่คนนั้นแหละ พี่กำลังหารถที่ใช้ตั้งแต่กลางเกมถึงท้ายเกมเลยหรือเปล่า ก็ไม่นะน้อง โอเคผมจะบอก อ้าวเฮ้ยอะไรวะ รถที่ผมจะมาแนะนำก็คือ Dominator 222 แล้วมันดียังไงอะน้อง มาพี่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เป็นรถที่อึดถึกทน สามารถสู้กับลมพายุได้ตั้งแต่กลางเกมถึงท้ายเกม สามารถทนกระแสลมได้ 190 ไมล์ต่อชั่วโมง แต่เกิดเป็นเรื่องความเร็ว รถคันนี้สามารถวิ่งได้ถึง 110 ไมล์ต่อชั่วโมง ทางดินสามารถวิ่งได้ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมง และทางหญ้าสามารถวิ่งได้แค่ 30 ไมล์ต่อชั่วโมง ราคา Dominator 2 จะอยู่ที่ 150,000 ถือว่าเป็นราคาที่ไม่เยอะ แล้วก็ไม่น้อยเลยที่จะซื้อช่วงต้นเกมนะฮะ โอเคน้อง เดี๋ยวพี่จะลองไปซื้อดู เดี๋ยวก่อนพี่ชาย สิ่งที่ผมรอมานั้นอาจจะมีแต่ข้อดี แต่ยังมีข้อเสียใหญ่ๆอยู่อย่างหนึ่ง จังหวะรถที่โหลดเตี้ยจะใช้เวลาแค่ 4 วินาที แต่กลับกัน ถ้าเกิดรถยกสูงขึ้นจะใช้เวลาตั้ง 9 วินาที กว่าจะถึงตอนนั้นพายุก็หนีเราไปสักไกลแล้วอ่ะ และนี่คือทั้งหมดของโดบ2 หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย